สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับกับกะผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาสิบแปดนาฬิกาพอดี นะครับ ผู้ใดหมานแน่นอนนี่เนาะส่งข่าวนี่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดหมาน นะครับ พ้อกันอยู่นี่ล่ะพี่น้องสมพานบ่อกบ บ้านโจดบัวบาน ตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามหาสารคามคือเก่าพี่น้อง มาพามาเบิ่งบ่อกบ สมพานบ่อกบนี่แหละพี่น้องเห็นบ่นี่บ่อกบนี่ ภาพสภาพโดยโดยรอบโดยรวมนะครับ เขาเบิ่งเรือ เรือขั้นเก่าน่ะนี่ใส่งานได้มาได้สามปีแล้วทั้งห่างอยู่ เปลี่ยนแต่พวกใหม่นะครับพี่น้อง พวกมันขาดมันโดนนะครับ ปีนึงก็เปลี่ยนทีหนึ่งพวกใหม่ยังยังคือเก่าอยู่นะครับ เรือรักกระดาษ หัวเรือมหาสมบัติว่าเรือรักกระดาษได้เรือมหาสมบัติยังยังอยู่นี่ใส่งานได้สบายนะครับ เปิดน้ำได้ทุกเมื่อพี่น้องคนนะ มาเบิ่งน้ำ มาเบิ่งนี่น้ำผมนี่เห็นบ่นี่ ไหลดีขนาดเลยมัดมือมัดขึ้น สอดแจ้งก็ได้ผมว่าตะเกียงมันบ่ฮ้อนก่อนนะครับ พูดนะ บรรยากาศโดยรอบดีดีพี่น้องเห็นบ่เคียงมันปืดปืดอยู่ อันนี้ก็หลุมนี่ ผมจะเอาแท่งน้ำมาใส่นี่นะครับขุดหลุมไว้นี่มาน้ำไว้นี่ เอาหินมาใส่นี่ มันแต่ต้นกล้วย กล้วยจะกินนี่ กินหน่วยแล้วพูนให้หน้า เตรียมลงหน่อยครับนี่ ที่รถไถมันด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 ันไว้นะครับ มันดันลงมันมันสิไหวบ่นะครับ มันสิมีสารเคมีคันมีสารเคมีมันก็ไปบ่รอด คันสารเคมีอันเหยหมดแล้วก็รอดท่านพี่น้อง นะครับพอรอดก็โอเคเลย นี่มองสีเฮ็ดบ่อนี่ บ่อหาไว้พอแม่พัดมันแม่พัดมันนะครับนี่เห็นไหม ขนาด กว้างหนึ่งเมตรยาวเมตรห้าสิบนี่หนึ่งบ่อ สองบ่อ สามบ่อสี่บ่อซื้อเทียนแล้วแล้วกบขึ้นมาไว้เลย เตรียมตัวเพาะนะครับว่าสิเสี่ยวมันได้ก็บ่แล้ว ว่างว่างว่างก็มีนะครับว่าสิว่างว่างว่างนะครับ ผมก็มันมันมันอยู่นี่ มันว่าเฮ็ดมื้อไหนก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ย นะครับเวลามีจำกัดจักหน่อยช่วงนี้นะครับ เพีย เห็นบ่เพีย เผากำลังแทงยอดนะครับ แทงยอดปัดเร็วน้ำใส่มาปั๊บแทงยอดเร็วๆเลยพี่น้องเผาง่ายไว้ดินี่อันนู้นแรกดีๆต้นกล้วยก็มีพี่น้อง มาเบิ่งข้างๆ กบแม่พันธุ์เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาตัดหญ้าออกอยู่ ให้อาหารเราได้พี่น้องให้ตะเวียนเลย พุ่นนะ บุ้มบัมบุ้มบัมพุ่นนะ กบแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวไม่ค่อยเห็นดอกมันไกล เห็นเพราะมุยใหม่ก็ นี่เจ็ดบ่อ บ่อละสองร้อย เป็นยางต่ำเจ็ดสองสิบสี่ นะครับ บ่อละสองร้อยเป็นขันต่ำแม่พันธุ์นี่นี่แต่ว่าตัวผู้บ่อละห้าร้อยหกร้อยก็มี นะครับ บ่อละหกร้อยมีสองบ่อผมแต่ว่ามันสิเหลือจากบ่อเหลือจากตัวท่านละ พวกหมูขาดก็มีนี่ หมูมันขาดหมูเก้านี่มันขาดพี่น้องนี่นี่ มันออกไปอยู่โพ้นอยู่ป่าดำๆมันออกมาอยู่ข้างนอกนะพี่น้อง นี่ว่าผมไปเอาใบนี่ขึ้นอ้าวกบมาใส่ผมว่าที่แท้มันหลุดออกไปนะครับกดหลุดหลุดออกไปหลายตัวอยู่ได้พี่น้อง ว่าเป็นร้อยสองร้อยตัวนะบุ ก็ไม่เห็นเขานะครับเขาอยู่ใส่บุ สงสัยอยู่ในพุ่นล่ะพี่น้องอ้วนดีเลย สมบูรณ์ดีมันหลุดออกมานะพี่น้อง นี่ ตรงนี้มันก็เฮ็ดไว้ใส่ ว่าจะเลี้ยงกบเพื่อกันนี่นี่ ไปเลี้ยงหวกนะครับนี่เอาออกอีกหน่อย เห็นอยู่กลางๆเลย ผักนะครับ นี่เอาขึ้นมาไฟจูดเลย นะครับ ผู้ใดสนใจ ผู้ใดอยากใส่แรงงานตำรวจเออมาบอกว่าไม่เฮ็ดให้ได้นี่ นี่ นี่ ผมเอาขึ้นข้าวเดียวกันแล้วนี่ อันนี้ผมบ่เอาขึ้นหมดซื้อผมจงไว้ซื้อ นะครับนี่ จงไว้ ระบายน้ำฟอกน้ำ นี่ ขึ้นมาหลายเติบเลยนี่ เฮีย หลายว่าพี่น้องวะ นี่น้ำใสติ้งเลยตะกี้น้ำบ่ใส นี่ผมนี่ขึ้นมา เฮียติ้งเลย เห็นบ่ครับพี่น้อง บน เดี๋ยวไฟมันจูดอยู่ มันแห้งไปนี่ แห้งนี่แหละ คนนั้นขึ้นไว้ใบหญ้า อันนี้ก็ขึ้นกันเลยพี่น้องตะกี้หกกันเลยนี่ผมเอาขึ้นหมดละ เฮียหญ้า แต่ว่ามันนี่ท่านนี่เกี่ยวอีกก็สิตัดออกหมดเลย เราสิตักเขียวๆออกนะครับ ตักหญ้าเขียวออกไว้ มันค่อยสวยนะครับน้ำค่อยบ่เน่า พูดนะบรรยากาศดีดีพี่น้องยามแลงนั่นก็ถนนนี่นะ ถนนสาย เข้าบ้านโจดพี่น้อง ทั้งพี่กับไปบนบ้านคำเปียนะครับ ท่านี้ก็เข้าบ้านโจดนะครับ ถนน จะเห็นไหมครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ละ กันไว้หลายมันยาวพี่น้อง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์พี่น้องสวัสดีครับ